มาตรา 175 โมฆียกรรมนั้น บุคคลต่อไปนี้ จะบอกล้างเสียก็ได้ 1. ผู้แทนโดยชอบธรรมหรือผู้เยาว์ ซึ่งบรรลุนิติภาวะแล้ว จะต้องบอกล้างก่อน ที่บรรลุนิติภาวะก็ได้ ถ้าได้รับความยินยอม จากผู้แทนโดยชอบธรรม 2. บุคคลซึ่งศาลสั่งให้เป็นบุคคลไร้ความสามารถหรือเสมือนไร้ความสามารถ เมื่อบุคคลนั้น พ้นจากเป็นคนความไร้สามารถ หรือบุคคลเสมือนไร้ความสามารถแล้ว ผู้อนุบาลหรือผู้พิทักษ์ แล้วแต่กรณีแต่ ผู้เสมือนไร้ความสามารถ จะบอกล้าง ก่อนที่ตนจะพ้น จากบุคคลไร้ความสามารถก็ได้ ถ้าได้รับความยินยอมของผู้พิทักษ์ 3. บุคคล ผู้แสดงเจตนา สำคัญผิดหรือ ถูกฉ้อฉล หรือ ถูกข่มขู่ 4. วิกลจริต ผู้ทำ นิติกรรม โมฆียะตามมาตรา 30 ในขณะที่ ในจริตของบุคคลนั้น วิกลจริตแล้ว ทำนิติกรรม อันโมฆียะ ถึงแก่ความตาย มีการบอกล้างโมฆียกรรม ทายาทของบุคคลดังกล่าว อาจ บอกล้างโมฆียกรรมได้